เอาไปดูคุณสมสมคิดซะหน่อย
วันนี้มาทำงานแล้วเมื่อวานนี้ว่าเมื่อวานนี้เขามีการประชุมกันเกี่ยวกับเรื่องของ
โอ้โห
อ่าอะไรล่ะการบินไทยใช่ไหม ว่าจะให้เข้าฟื้นฟูเยียวยากับป่วยเสีย
ป่วยซะป่วยป่วย
วันนี้วันนี้วันนี้มาเรียบร้อยแล้ว
มาแล้วว่าไงครับเขาบอกว่าถูกตั้งคำถามว่าจะตั้งพรรคการเมืองใหม่
เออ
มาหัวเราะฮะแล้วก็บอกว่าที่ลาประชุมเพราะป่วย
อ่า
ยังไงรายละเอียดไหนดูหน่อยที่ดรกวง
วันนี้ วันนี้นะคะเฮียกวงเนี่ยที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะก็เขาจะมีการประชุมกันนะคะประชุมคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาเศรษฐกิจภาคตะวันออกก่อนที่จะมีการเข้าร่วมประชุมกันเนี่ยนะคะเฮียกวงนายสมคิดรองนายกฝ่ายเศรษฐกิจก็ให้สัมภาษณ์ถึงการลาป่วยนะที่ไม่ได้เข้าร่วมประชุมเมื่อวานนี้นะไม่ว่าจะเป็นประชุมครม.ไม่ว่าจะเป็นประชุมสบคบอกว่า
อืม
สาเหตุที่ลาการประชุมเนี่ยเพราะว่าไม่สบายจริงๆนะตอนนี้น้ำหนักลดไปตั้งสองกิโลเนี่ยแต่เขาป่วยจริงๆทีนี้ผู้สื่อข่าวเนี่ยเขาก็ถามเฮียกวงถึงกระแสข่าวภายในพรรคพลังประชารัฐอภิชัด
อืม
รวมทั้งเรื่องของการตั้งพรรคการเมืองไงนะฮะ
อืม
ว่าโดยกลุ่มสี่กุมารเนี่ยมีชื่อคุณสมคิดเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้อง
อืม
เพราะว่าคุณสมคิดเนี่ยเขาบอกว่าเป็นหัวหอกในการที่จะตั้งพรรคใหม่เออ
แน่นอนนะอันนี้แน่นอนผมบอกให้เลย แหล่งข่าวมิกกี้เมาส์ผมบอกกระชัวร์
แต่ว่าพี่ชัดเชื่อไหมคุณสมคิดเนี่ยหัวเราะแล้วพูดกับผู้สื่อข่าวบอกไงป่ะ อย่าถามเรื่องนี้เอาเรื่องที่มันมีสาระหน่อย
เอาก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าท่านนะท่านพูดวันนี้นะแล้วถ้าตั้งพรรคการเมืองโดนด่าจะด่าซ้ำเลยนะ
ไม่
จะด่าซ้ำแบบหนักๆด้วยนะ
พี่ชัดแต่ว่าเหตุการณ์แบบเนี้ย
ชอบโกหกกันนะ
ย้อนกลับไปย้อนกลับไปก่อนเดือนมีนาคมของการเลือกตั้ง
อืม
ถูกป่ะก่อนนะตอนที่จะมีก่อนการเลือกตั้งก็มีกระแสข่าวออกมาบอกว่า เฮียกวงเนี่ยกับสียอดกุมารเนี่ยมีการไปตั้งพรรค
อืม
นะขึ้นมาเนี่ยพรรคชื่อพรรคเนี่ยบอกมาเสร็จสรรพเลยอย่างที่ยูพูดเมื่อวานเนี้ยไงจำได้ไหม
อืม
ที่บอกว่าเหตุการณ์แบบเนี้ยมันย้อนกลับไปในอดีต
พรรคสร้างไทยเหรอ
ตอนนี้เนี่ยมันเป็นม้วนเดียวกัน
เออ
ม้วนเดียวกันเลยวันนั้นแกก็บอกว่าหัวเราะแกก็พูดกับผู้สื่อข่าวว่าโอ้ยเอามาถามอะไรไม่ได้สร้างพงสร้างพรรคใหม่ผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องผลสุดท้ายแกกับสียอดกุมารเนี่ยก็ไปสร้างพรรคใหม่ที่ชื่อพลังประชารัฐทุกวันนี้
พลังประชารัฐไง ก็จริงไงเขาถามว่าทำไมใช้ชื่อพลังประชารัฐใช่ป่ะบอกเปล่าเปล่าเปล่า
ย้อน
ก็ปฏิเสธกันใหญ่สุดท้ายก็ใช่
ย้อนกลับมาย้อนกลับมาวันนี้มีกระแสข่าวว่าแกก็จะตั้งพรรคอีกแกก็เหตุการณ์เดิม
อืม
เนี่ยเหมือนกันเลยอ่ะไม่มีผิดเพี้ยนเลยอ่ะแสดงว่าแกตั้งจริง
หาว่า
ไม่นั้นนะผู้สื่อข่าวเนี่ยเขาจะไม่มีชื่อพรรคใหม่มาหรอกชื่อพรรคอะไรสร้างไทย
แล้วเขาบอกว่าพอผู้สื่อข่าวถามก็บอกให้มีสาระหน่อยเรื่องนี้เป็นเรื่องสาระ
เออ ใช
ถ้าต้องเรื่องนี้ตั้งพรรคการเมืองใหม่มันสาระ
่ แต่ผู้สื่อข่าวเขาแย้มไปนะพี่ชาร์ตเขาบอกไงป่ะเอ๊เห็นมีบางคนเนี่ยบอกว่าท่านเนี่ยนะงอนผู้ใหญ่ในพรรคพลังประชารัฐนี่ถึงขนาดว่าไม่เข้าร่วมประชุมเลยนะเอ
อ่าก็ใช่ไงแต่ท่านบอกป่วยคือเขาอ้างไม่ได้ไงระดับผู้ใหญ่เนี่ยถ้าไม่มาประชุมก็คือป่วย
อ เออ แต่พี่ชาติรู้ไหม
โธ่ผมรู้ว่าอะไรเป็นไรงานนี้
พอเฮียกวงพูด พอเฮียกวงพูดอย่างนี้นะเมื่อวานนี้นะเมื่อวานนี้เนี่ยลุงป้อมซึ่งเป็นประธานยุทธศาสตร์พรรคใช่ไหม
อืม
เมื่อวานแกไปจังหวัดอะไรนะนครปฐมแกไปลงพื้นที่นะเรียกบรรดาสสไปกันเต็มนี่พี่ชาตินี่ภาพนี้ภาพนี้ภาพนี้
ครับ อ่าเออ
แกลงกันไปเต็มเลยนะรู้ป่ะ
เอาแล้วนี่เกินยี่สิบคนนี่เกินแล้วเนี่ย
เนี่ยเดี๋ยวเรากำลัง
ทำไมไม่ทำไมไม่มีระยะเว้นไม่หนึ่งเมตรอ่ะ
กำลัง เรากำลังจะพูดแต่ว่าภาพนี้เนี่ยคือแกเนี่ยไปลงในพื้นที่พื้นที่หนึ่งและแกก็สั่งเจ้าหน้าที่บอกว่าให้ดูแลเกี่ยวกับหน้าฝนกำลังจะมาให้ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของอะไรรู้ป่ะผักตบชวาเออทีนี้ไอ้เราก็เห็นภาพนี้เมื่อวานเขาไปกันมานี่เห็นผู้หญิงไหมที่ถือกระเป๋าอะใคร
เอ้า เออ อืมใครอ่ะ
โฆษกรัฐบาลไง
อ๋อเหรอคุณนฤมล
เออไปกับลุงป้อมวันนี้ก็ไปกับลุงป้อม
เอ้า ไม่เลยระยะรอยต่อนี่ทำไมไม่หมอทวีสินมาดูเนี่ยแต่เกินสองเมตรไหมเมตรไหมเนี่ย
อันนี้ อันนี้เอาเหตุการณ์ของเมื่อวานก่อนและคิดดูนะวันนี้ไปเนี่ยดูดิ
เอ้า
คุณห่างกันไหมเนี่ย
ห่างกันไหมเนี่ยเอาเอาในแพทย์ทวีสินดูที่ภาพนี้
อะไรนะ เอออะไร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 
ที่ให้ประชาชนให้จังเลยระยะห่าง
เออ
เว้นระยะห่าง
แล้วอย่างเงี้ยติดกันทั้งบางไหมเนี่ย
เอาแล้วอย่างเงี้ยติดคนหนึ่งทำไงเนี่ยนี่ติดแนบนิดเลยเนี่ย
เออ อ่า
แหมแล้วเที่ยวไปว่ากาดตกก็ดูดิคณะคุณรัฐมนตรีกาดตกหมดแล้ว
อ่า เออ
ดูดิภาพ
อ่า
โอ้ตายแล้วที่อย่างนี้ ประชาชนนะว่าได้
เนี่ยดูคุณ
นี่อย่างนี้ห่างกันไหมเนี่ย
เนี่ย เออ
สลอนเลยเนี่ย
อ่า
โอ้สบค
ที่ประชาชนที่ประชาชนเนี่ยโอ้โห
เจ้าหน้าที่กล้าไล่ไหมเนี่ยยืนให้ห่างหน่อยคนละสองเมตร
อ่า อืม
กล้าไหมเนี่ย โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
และแต่ละคนเนี่ยเป็นคณะรัฐมนตรีเอ่ออยู่ในคณะรัฐบาลเนี่ยขอโทษใช้หน้ากากอนามัยมาจากกระทรวงอุตสาหกรรมไหมเนี่ย
อืม อย่าเผลอนะเนี่ยอย่างนี้มันนี่เป็นข่าวการเมืองหลายๆกลุ่มนะเนี่ยอย่าเผลอนะเดี๋ยวเผลอกระทรวงพลังงานแม่งขึ้นน้ำมันอีก
<laughs> เออ เออ
นี่กี่วันขึ้นเจ็ดเที่ยวแล้ว
โอ้เขาเขาเรียกว่าขึ้นวันเว้นวันก็มีนะ
โอ้โหนี่นะนะดูนี่เนี่ย
สองวันขึ้นวันหนึ่ง
อุ้ยลอยลอยต่อดีนะกาดอย่าตกนะประชาชนเรากาดอย่าตกนะครับ
อ่า เอาประชาชนไง
<laughs> กาดอย่าตกนะแล้วดูเดี๋ยวรัฐมนตรีกาดตกไหมนะ
อ่า
ยืนชิดกันเลยครับ
อ่า
นะครับที่ประชาชนนะด่าเอาด่าเอา
อ่า
ที่ประชาชนนะว่าเอาว่าเอารัฐมนตรีว่ามั่งดีครับ
ฮะ
นะโฆษกทวีสินคุณว่ามั่งดีครับอย่างเงี้ยที่อย่างนี้บอกเปล่าเลยเขาไปทำงานออกตัวได้อีกโอ้โหเวรกรรมเอา
ฮะ อ้าว ก็คุณบอกว่าประชาชนเวลาออกไปทำงานคุณจะต้องอ่าอะไรนะ
อืม เว้นระยะห่าง
เออกินอาหารขนาดนั่งรถมอเตอร์ไซค์ไปคู่กัน
เอ อ เอ
เข้าไปในร้านก็ต้องนั่งกินเอ่อระยะห่างกันนั่งเก้าอี้เว้นเก้าอี้แต่นี่คุณยืนชี้ติดกันเลย
อ อืม อ่าอย่างนี้เอาไงอ่ะเล่นขนกันไปแบบนี้ไปยืนระยะห่างไหมครับแล้วอย่างนี้กาดตกไหมครับอะไรม่อนม่อนนั่นเนาะม่อนแอนิมอนอะไรของเขาก็
เออ ฮะ
การแบบการเป็นอยู่ใหม่แบบใหม่จะต้องทำยังไงโอ้พูดจากไปพูดอย่างนี้พูดให้ควายฟังมั้ง อย่างนี้ดูดิติดกันอย่างเงี้ย
ค่ะ
ให้ประชาชนนั่งห่าง อย่างนี้ไงฮะไปสีซอให้ควายฟังฮะ
เออ
บอกให้ ดูเอาก็แล้วกันนะครับว่าใครใครทำใคร
อ่า
นะครับนี่ไม่ใช่พอบอกแล้วมาพูดว่ามากุข่าวเล่าข่าวนี่มันเห็นกันชัดๆนะ
ใช่
นี่คือติดกันแนบนิดนะไม่ถึงเมตรนะ
และอย่างที่บอกนะ
หายใจลดกันเลยฮะ
คุณสมคิดเนี่ยพยายามที่จะบอกว่าไงรู้ป่ะเอ่อไม่ไม่มีการไปตั้งพรรคใหม่เมื่อวานคุณอุตตมะก็บอกว่าไม่ไม่เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะเมื่อวานลุงป้อมเนี่ยลงพื้นที่โอ้โห
อืม
ไปหลายพื้นที่
ขยันไปดูผักตบ
วันนี้